สวัสดีครับ สำหรับ วิดีโอนี้นะครับ เราจะมา รีวิวเครื่องสักนะครับเป็นเครื่องสัก MAST FLASH นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวกล่องจะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ข้างในกล่องก็จะมีตัวเครื่องนะครับ ตัวเครื่องแบบนี้นะครับ แล้วก็ในกล่องก็จะมีสาย RCA 1 ชิ้นนะครับ ในกล่องมีสาย RCA ให้ 1 ชิ้น แบบนี้นะครับสายแบบนี้ มีสาย RCA แล้วก็ มี ชุดหกเหลี่ยมนะครับ มาดูที่ตัวเครื่องกันนะครับ ตัวเครื่องก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับเป็นอลูมิเนียม CNC ก็จะมีเขียน อยู่ตรงนี้นะครับว่าแฟตนะครับชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะสกรีนเป็น 9,000 RPM นะครับ เครื่องตัวนี้ ข้อเหวี่ยงนะครับข้อเหวี่ยง 3.5 มิลนะครับ ข้อเหวี่ยงขนาดมาตรฐานนะครับ 3.5 มิลสามารถ ใช้ได้ทั้ง เดินเส้น ลงเงาหรือลงสีได้หมดนะครับ ตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับกระบอกนะครับ กระบอกปรับคลิกได้นะครับ ปรับเข็มสั้นยาวได้นะครับ กระบอกปรับคลิกแน่นนะครับ กระบอกเป็นรุ่นนี้เป็นระบบลูกปืนนะครับ ระบบลูกปืนแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ไร้สายของ Dragon Hawk นะครับทำมาจากบริษัทเดียวกันนะครับ ใส่แบตเตอรี่แล้วนะครับ นี่นะครับ เครื่องทำงานก็จะประมาณนี้นะครับ เมื่อกี้ กระบอกมันเข้าไปลึกเกินไปนะครับ เครื่องมันเลยเสียงดัง วิดีโอนี้ถ่ายสดนะครับ บางทีอาจจะมีอะไรผิดพลาดมั่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนี่ยนะครับ เครื่องจะทำงานเนี่ยครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาเราปรับเข็มนะครับ ปรับเข็ม ให้มันสั้นลงนะครับ เราก็หมุนออกอย่างนี้นะครับ ถ้าเครื่องมันเสียงดังเราก็ต้องขยับกระบอกนะครับ ขยับกระบอกเราอาจจะขยับกระบอกมันอาจจะยาวออกมาเกินไป เราก็หมุนปรับกระบอกเข้านะครับ ปรับเข็มให้ยาวหมุน แบบนี้นะครับ หมุน ทวนเข็มนาฬิกานะครับ ทวนเข็มนาฬิกานี่ปรับเข็มสั้น หมุนตามเข็มนาฬิกานี่ปรับเข็มยาวนะครับ สำหรับพวกรายละเอียดตัวเครื่องน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่รายละเอียดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ เครื่องรุ่นนี้มีทั้งหมด ประมาณ5หรือ6สีนะครับ ตอนนี้ ของที่ร้านที่มีก็มีสีนี้นะครับ แล้วก็สีดำนะครับ หรือเราใช้สาย RCA ปกติก็ได้นะครับ ใช้สาย RCA ก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้สาย RCA ปกตินะครับ หรือใช้แบตไร้สาย แบตไร้สายนี่สะดวกกว่านะครับ เครื่องแบบนี้ใส่ได้ทั้งกระบอกคลิกแบบนี้นะครับกระบอกคลิกแบบนี้ หรือจะใส่อีกกระบอกอีกแบบนึงก็ได้นะครับกระบอกที่มันเป็นเกลียวล็อกนะครับ กระบอกที่เป็นเกลียวล็อกแบบนี้นะครับ สามารถใส่ได้เช่นกันนะครับล็อกแน่นมากครับตัวนี้ แบบนี้จะล็อกติดเลยนะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับใส่กระบอกได้2แบบนะครับ ตัวเครื่องน้ำหนักเบานะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับถ้าหากเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนสนใจก็ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่ Facebook Fanpage Joker Brothers Tattoo Supply นะครับ ขอบคุณมากครับ